องค์ชุดนี้เอาเท่าไหร่
เอาตีรวมเลยนะพี่นะ
เออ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 
เปิดไว้1,800พี่นะ1,800พี่นะ
1,800 1,800หรอ
ลองดูครับตัวถั่วไป
1,800 1,800ใช่ไหม
ลองดูครับมีอะไร
เอางี้แล้วกันนะพี่เอาแบบ
ครับพี่ลองดู
ได้เลยนะ เอามาพันแล้วกัน
เอา ขอ12แล้วกันพี่นะมาไกลแล้ว
สองเลยเหรอ
เผื่อจะได้ค่ารถค่าลากลับบ้านบ้าง
โอเคโอเค
ตกลง
สวัสดีครับพี่
นะ
วันนี้เป็นเทปแรกนะครับของเมฆสาธุพระเครื่อง
ก็เหมือนไอ้โสธรไอ้วงแหวนน่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
วงแหวน
ตลาดกอบกุลนะครับ
มันมีหน้าหนึ่งหน้าแบบไอ้นั่นเลยอีกหน้าเนี่ยเด๋อ
นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้เราจะได้
อ่า
ออกที่สมุทรปราการ
อะไรดีๆกลับไปนะครับ
อ่าฮะ
นะเดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาต
เออ อย่างเงี้ย
ทำหากินก่อนนะมาดูกันนะครับ
ถ้าสมมุติว่าดูหน้าแบบ
มาดู
เนี้ยนะนี่เก๊เลย
นะครับ แผงนี้น่าสนใจมากนะฮะ
เหรอ พี่ว่าผมว่ามันสร้างในปี2500นะพี่
ขี้เกียจลงสื่อเดี๋ยว อันนี้ก็น่าซื้อนะเนี่ย แต่ซื้อตอนมันอิ่มตัวกันเนี่ยนะ
อือฮึ อย่างนี้ก็พี่ว่าผมไม่รู้ปีใช่ไหมพี่
คนมันอิ่มตัวกันแล้วนะ
เอ๊ะอันนี้ที่ไหนครับอ่ะ
บางสแกครับบางสแก
อ๋อบางสแกเหรอครับ แล้วราคายังไงอะครับเนี่ย
ไม่แพงอยู่หลักร้อยอยู่ครับ
โอ้โหเหรอเอาเปิดไว้เท่าไหร่อะครับเนี่ยล
เนี่ย
องว่าราคาดูดิ
เนี่ยคู่นี้เอา1,000
อ่าแล้วองค์นี้ครับองค์นี้
อันนี้เอา500
เอา500เหรอ
บางๆ พระเก่าๆแต่ราคายัง
ครับครับ
ไม่แพง
สักพันได้ไหม
ไม่ได้อะครับ 1,000ไม่ได้
โอ้ยเหรอ
เพราะซื้อมาก็จะฝ่าแล้วพระเก่าๆครับ
เดี๋ยวผมคำนวณก่อนนะ เอางี้แล้วกันนะเอาแบบได้เสียเลยนะ
อ่าฮะ
เอาไป1,200
อืม
จบเออจะคิดนานเลยเชื่อผม
อ่าได้นี่นะเป็นลูกค้ากัน
อ้าว ครับครับครับเอาโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนกันเรื่อยๆนะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยากด้วย เหนียวต่อเขาไป
พี่ยุ
3,500ไม่ขายหรอก
ต่อแล้วโดนนะ <laughs> นะครับนะอ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเรา แบ่งกันไปครับครับ
เดี๋ยวผมถ่ายขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เท่าไหร่เนี่ย
ไหน เอา 7,500
3,000 3,000ก็พอซื้อมาทั้งเสียงซื้อมา1,000
ได้
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะครับขอบคุณครับครับครับ
1,000 วันนั้นคนขายน่าจะเมาอะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูอะไรต่อครับ
ถึงจะซื้อเขาได้
มาแล้ว
ตื่นสายไปหน่อยนะครับขออภัยนะยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะตลาดเริ่มวายแล้วผู้คนก็เริ่มกลับกันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ายังมีอะไรหลงเหลือให้เราเก็บได้บ้างนะไปเราตามไปดูกันนะ คนก็จริงๆตลาดนี้เปิดตั้งแต่ตี 5 6 โมงเนี่ยผู้คนก็เริ่มมา เดินจับจ่ายใช้สอยกันแล้วนะ ยังไงตลาดนี้นะครับแนะนำให้เพื่อนๆมากันแต่เช้านะผมบอกเลยนะเพราะว่าถ้าพี่ๆมาสายเนี่ย เต็มนะฮะแล้วคนเนี่ยเยอะมากนะครับ
เก็บแล้วอาจารย์ไม่ต่อเก็บดีกว่า
สอบถามได้นะครับ
ครับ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 โอเคเดี๋ยวขอชมไปเรื่อยๆก่อนนะพี่นะครับครับ
ได้ครับดูองค์ไหนได้เลยตามสบาย
ได้ครับได้ครับ ไงพี่วันนี้ขายดีไหมพอได้ไหม
ก็วันนี้ได้ซื้อครับ
โอ้โหได้ซื้อซะส่วนใหญ่นะครับนะโอเค
ครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ขายวันนี้พอดีมาสายไปหน่อย
อ๋อครับครับครับ ดูก่อนนะเผื่อมีอะไรถูกใจได้อุดหนุนกันนะครับ อย่างนี้แพงไหมพี่
เปิดไว้12,000แล้วกันพี่
อ๋อ 12,000เหรอครับได้
ต่อรองได้นะพี่ อันนี้เอาไหมพี่เอาไม่แพงราชบุรี
โอ้ครับครับเอาอยู่เท่าไหร่อ่ะพี่
อันนี้พี่1,500ได้ไหม
โอ้นี่ถึง1,500เหรอเดี๋ยวขอดูอีกทีนะแป๊บนึงนะ
ได้ไหม ก็น่ารักอยู่นะ
เหรอ เดี๋ยวขอส่องกระแดดหน่อยนะพี่นะมองไม่เห็นเลยครับ
ได้เลยได้เลย
พี่บอกราคานิดมาผมไม่กล้าต่อเลย
มันผมก็ซื้อมาพันกว่าบาทเหมือนกัน
เพราะจริงๆพระราชบุรีคือจริงๆผมไม่ค่อยถนัดไงต้องพูดตรงๆนะครับ
อ๋อครับ ตอนนี้พอดีไม่ได้ไปขายประธาน
ได้
ไม่เจอ
ครับครับครับ
สวยๆได้เห็นเขาขายกัน3-4 พันนะแต่นี้
เอางี้ไหมแบบเอาแบบไม่ต้องขายประธานไหมผมราคาแบบนั้นเลย
มันหย่อนสวย อ่า ว่า
สัก700ได้ไหม
ไม่ได้
ได้เท่าไหร่
ซื้อมา1,000 กว่าบาทเอาพัน
อ๋อเหรอซื้อ1,000 กว่าบาทเลยเหรอ
ซื้อเอาที่ 1,400แล้วกันเพราะว่าผมซื้อมาได้กำไรนิดหน่อยยังไม่ได้ค่าโต๊ะด้วย
อ๋อครับครับครับ จริงๆแล้วอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยจริงๆผมจะถนัดพวกพระเก่าพระแบบไม่ค่อยรู้ที่อ่ะใช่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 ครับ
พระลึกๆเลยนะครับ แต่เนี่ย
เหรียญจะไม่ค่อยถนัด
สายราชบุรี
เห็นกระไหลอยู่เห็นกระไหลอยู่ครับยังมีกระไหลยังมีกระไหลอยู่
ถ้า 1,400ผมแบ่งให้ได้
เอา งี้สวยๆ900แล้วกันพี่ จะได้จบ
ขาดทุน
ขาดทุนเลยเหรอ
ขาดทุนจริงถ้าไม่ขาดทุนผมให้แล้วฮะ
ครับเอาไม่ขาดทุนดีกว่าพี่เอาไม่ขาดทุนดีกว่า
ไม่ อันนี้
เอาแบบ
1,300ได้
ดอ
กำไรนิดหน่อย แบ่งกัน ซื้อมา1,000 กว่าบาทจริงๆ
อืม
1,300
อืม
เอาเถอะ
ขอดูอีกทีนะขอดูอีกทีนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออ
เชื่อผม <laughs> ครับ ผมว่ายังน่ารักอยู่นะน่ารักดีครับ
อืม
โอ้เหรียญเก่าเก่า ราคาน่าจะแบบแพงๆนะ
ครับ เดี๋ยวขอเดินวนสักรอบนะพี่นะแล้วเดี๋ยวว่ากันนะพี่ค้ำให้13ใช่ไหมพี่ค้ำให้อยู่13ใช่ไหม
ได้ ไม่มีปัญหา และ 13ได้เลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เพราะว่า ผมก็ได้กำไรนิดเดียว
ได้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 ครับได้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 เดี๋ยวถ้าไม่ได้อะไรเดี๋ยววนกลับมาพี่นะครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ก็ได้ค่าน้ำมันมาเนี่ยฮะ ครับ
อาจารย์มั่นอาจารย์เสาอะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึง นะจริงๆไม่ทันอาจารย์มั่นหรอกนะไม่ทันอาจารย์มั่นอาจารย์เสาหรอกแต่ว่าเขาเล่น กันมันมีพุทธคุณนะครับก็ เหมาะสำหรับคนที่ นะอยากจะมีพระแขวนคอแต่ว่า นะอยากใช้ของดีในราคาสบายกระเป๋านะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ ผมบอกเลยนะตามท้องตลาดพวกนี้ยังมีอีกเยอะนะพระพวกนี้ นะครับอ๋อครับครับครับเดี๋ยวดูให้ครับครับครับได้ครับครับเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ โอ้ย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชมนะครับคุณลุงนะโอเคครับผมนะ
ครับครับครับ
ครับผม
วันนี้นึกไงไม่รู้ห้อยมา
อ๋อครับครับครับ โอ้คุณลุงนี่ เป็นผู้นิยมพระสมเด็จเลยนะครับเนื้อสวยละองค์ขออนุญาตส่องทีละองค์นะโอเค
ใช่
โอ้แต่ละองค์เนื้อสวยๆทั้งนั้นนะฮะ
แต่ยังมีอีกชุดนะอยู่บ้าน
อ๋อเหรอครับเหรอครับอืม
สองชุดด้วย
ครับ
หน้าก็เอามาสิลุง
อื
เอามาหลายๆชุดแล้วก็ให้เขาถ่าย
ม ครับ นี่ครับ
เราจะขายแล้วอ่ะ เราจะขายเราก็ต้อง
โอ้สวยๆทุกองค์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
องค์นี้มาก่อนองค์
อ๋อจริงๆแฝนได้แฝนได้ครับเพราะพวกนี้เออ
เนี่ยเมื่อกี้ องค์นี้นะองค์เมื่อก่อนนิดเดียวแหละไอ้นุกนะ
อ่า อ่าครับอืม
ไอ้นุกมันขอกรอบไปเป็นกรอบเงินเก่า
อ๋อเหรอครับ อืมอืม
เนี่ย
ครับครับ
ลุงเป็นผู้คุมลูกน้องมันให้มา
อ๋อ ครับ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 
เนี่ย มันอมงมไงงมในน้ำทะเล
อืมส่วนใหญ่พระที่เขาให้มาส่วนใหญ่เป็นพระดีนะผมบอกเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
เขาให้มาสององค์ผมเอาองค์เดียวพอ
อ่า ครับครับครับ
บอกมึงเอาไว้ใช้องค์
อ๋อได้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 โอ้นี่หลากหลายดีนะครับ
นี่ยังมีลึกกว่านี้อีกนะ
อ่าได้ครับใช่ครับอืม
ส่งไปให้พจน์ท่าพระจันทร์
อืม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 
พักพวกก็ยัง พอดีติดโควิด
ครับครับ อืมอ๋อ
เดี๋ยววัน นี้วันพุธวันเสาร์มานะอาจารย์
อ๋อผม ต้องดูเวลาก่อนนะครับเดี๋ยวก็ได้เจอกันอยู่แล้วล่ะ เรื่อยๆนะครับ
หน้าลูกอมป้าก็มี
ได้ได้อ๋อครับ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 ไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับครับครับ ก็หลากหลายนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกแถวหนึ่งนะครับเราไปดูอีกแถวหนึ่งนะครับ ไปดูมุงอะไรกันอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งขอแวะแผงหนึ่งนะ
น่ากูจะลูกเดียวกันแล้วมั้ง
เอามาถึงนี่โอ้โหครับครับครับสวัสดีครับแหมนี่ นะน้องซื้อขายกันบ่อยๆนะฮะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อืม
ลองดูพี่
ได้ครับได้ครับได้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  อืม เก่าเยอะแยะ นะ
ลองดูครับ
เดี๋ยวเลือกไว้ก่อนเลยนะ
อ่า
แล้วต่อราคาทีเดียวเลย
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อืม แล้วก็นี้ นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือ สมเด็จโอเค
ลองดูพี่นะ
ครับครับแน่นอนแน่นอนอ่ะ สี่องค์ชุดนี้เอาเท่าไหร่
เอาตีรวมเลยนะพี่นะ
เออ
เปิดไว้1,800พี่นะ1,800พี่นะ
1,800 1,800หรอ
ลองดูครับตัวถั่วไป
1,800 1,800ใช่ไหม
ลองดูครับ เผื่อ จะมีอะไร
เอางี้แล้วกันนะพี่เอาแบบ
ครับพี่ลองดู
ได้เลยนะ เอามาพันแล้วกัน
เอา ขอ12แล้วกันพี่นะ มาไกลแล้ว
สองเลยเหรอ
เผื่อจะได้ค่ารถค่าลากลับบ้านบ้าง
โอเคโอเค
ตกลง
อ่ะ12จัดปะ อ่ะ 1,200นะครับอ้าวโอเค นะอ่ะ โอเคครับ1,200เนี่ยใส่ถุงให้ผมด้วยนะอ้าวโอเคครับ นะฮะอ่ะมาเดี๋ยวลองดู
ช่วงนี้
อ่ะเดี๋ยวพี่นั่นแป๊บนึงครับขออนุญาตแป๊บนึงนะเดี๋ยวอธิบายก่อนนะอ่ะองค์ไงก็ครับนะ อันนี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่หินนะปี82นะครับนะถ้าใครไม่เคย เห็นนะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะเนี่ย ตรงนะพระดูง่ายมากเลยนะครับครับ โอเคนะครับอ่ะนะฮะ องค์แรกนะครับแล้วก็องค์ที่สองนะอ่ะฝากใส่ถุงนิดนึงนะครับนะอ่ะโอเค องค์ที่สองนะครับคือเป็นพระพุทธของ พระพุทธโคดมนะครับวัดไผ่ลงวัวนะหลวงพ่อขอมปลุกเสกไว้นะครับปี05นะฮะ อันนี้เป็นรุ่นตัวหนังสือจมนะฮะก้นเนี่ยจะเป็นวงเดือนนะครับเดี๋ยวให้ดู นะฮะ เนี่ยก้นจะเป็นวงเดือนนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะหาเวลามาแนะนำนะครับกับพระเครื่องรุ่นนี้นะผมบอกเลยว่าน่าใช้มากนะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูตันต่อนะครับส่วนอันเนี้ยเอาตรงๆนะ ซื้อเพราะเก่า นะครับเดี๋ยวเราไปหาที่กันเชื่อเหอะนะ นะยังไงถ้าเป็นหลวงพ่อดังก็ นะ เข้าฮอตเลยนะครับนะ ส่วนองค์นี้นะครับ องค์เนี้ยผมดูแล้วนะน่าจะเป็นพระทางสุโขทัยนะครับเป็นพระตัดนะมันจะเป็นแผงใหญ่ๆอ่ะ ซึ่งผมบอกเลยนะราคาเนี้ยถ้าเทียบกับ พุทธคุณที่ได้อ่ะมันต่างกันเยอะนะพุทธคุณสูงมากผมบอกเลยนะพระยุคเก่าๆพระกู่เก่าๆเนี่ยนะครับอ่ะ โอเคนะฮะ นะ อ่ะ โอเคก็วันนี้ก็น่าจะเท่านี้แหละนะครับนะก็ โอกาสหน้าโอกาสหน้านะ เดี๋ยวได้อุดหนุนกันอีกอยู่แล้วแหละนะครับอ้าวครับขอบคุณครับโอเคครับโอ้วันนี้
ครับขอบคุณมากนะพี่นะ
เป็นกอบเป็นกำนะครับนะก็ นะเรามาสายแล้วเนาะก็ได้พระประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละผมว่านะ ครับเพราะว่า นะ เดี๋ยวเราดูกันโอ้โหนี่เป็นกำเลยนะเดี๋ยวเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เราได้อะไรมากันบ้างนะครับก็ นะเดี๋ยวผมจะพยายาม ทำคลิปอธิบายรายละเอียดโดยละเอียดเลยนะว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองพักขากันนิดนึงนะฮะว่า เราจะได้อะไรมาบ้างนะมาดูกันนะครับอ่ะมานะครับ นะอันนี้เป็น นะ หลวงพ่อสมภพวัดสาลิโขนะครับ นะเนี่ยสภาพใช้แต่ว่าผมบอกเลยนะ ใครที่อยากแขวนพระดีราคาเบาๆนะ แล้วผมบอกเลยนะรุ่นนี้ ในตลาดยังไม่แพงมากนะครับแต่สภาพสวยๆแพงนะต้องบอกก่อนนะฮะ นะ อ่ะแล้วก็ได้นี่มานะครับ เป็น เหรียญ หลวงพ่อบ่ายหลวงพ่อห้องนะฮะเหรียญหลวงพ่อบ่ายพ่อบ้องนะครับนี่ ปี16นะครับเหรียญนี้ ตามข้อมูลผมว่าไม่ทันทั้งพ่อบ่ายและพ่อห้องแต่ว่าได้ พุทธคุณของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีมาปลุกเสกนะครับ นะพระในโซนนี้ส่วนใหญ่เขาจะถึงกันหมดนะครับนะ สวยลมดำยังสวยอยู่เลยนะครับนะนี่ดู นะฮะ นะอ่ะโอเค นะครับ แล้วก็นะฮะอันนี้ ปู่มั่นน่าจะดูไปแล้วเนาะปู่มั่นอาจารย์เสานะหามาใช้ก็ดีผมบอกเลยนะครับนี่ นะท่านดูนะฮะเนี่ย นะครับ พุทธคุณดีผมบอกเลยนะ ผีสางนางไม้เนี่ย นะกระเจิดกระเจิงหมดนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวผมแนะนำเป็นเหรียญกับพระผงไปแล้วกันทีเดียวเนาะนะอ่ะนี่มาดู นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะอันนี้นะผมบอกเลยนะของดีราคายังเบานะ ไม่แพงมากนะฮะ ว่าง่ายๆเนี่ยตะกรุดคู่ชีวิตของท่านนะดอกละเป็นแสนนะ ใช้แบบนี้นะครับ นะ ผมเรียกเหรียญใบมะยมหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระพุทธนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันของท่านนะฮะ ผมบอกเลยนะเหรียญเดียวนี้ทันท่านแน่นอนนะน่าใช้นะฮะ นะไม่อยากจ่ายเป็นแสนหาแบบนี้มาใช้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวต่อนะครับ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวขอหาข้อมูลก่อนนะครับ รู้ว่าเก่าแน่ นะยังไม่รู้ที่นะครับแต่เดี๋ยวก็รู้ที่แน่นะฮะ นะ เก่าสำหรับผมคอนเซปต์ผมเก่าเช่าก่อนนะครับไม่แพงมากเช่ากันก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับนี่ ทีเด็ดทีเด็ด นะฮะ ผมบอกเลย นะครับนี่ ได้มาคู่เลย นะครับ พระกรุวัดบางสแกตลาดพลูนะครับ ถ้าใครลองโอ้โหรายนี้พิมพ์ใหญ่นิยมด้วยนะฮะพิมพ์ใหญ่นิยมด้วยนะอันนี้ นะฮะ ผมบอกเลยนะใครอยากได้พุทธคุณของหลวงปู่ศุขวัดปะเขามหามเท่า แต่ไม่อยากจ่ายเงินเป็นแสน นะ เอารุ่นนี้ไปใช้นะครับผมบอกเลยนะพุทธคุณไม่ได้แตกต่างกันนะฮะอ่ะ นะครับ ส่วนอันเนี้ยเก่าแน่ลึกแน่นะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ถุงสุดท้ายนะครับถุงสุดท้ายแล้วนะฮะ นะครับ พิมพ์ป่าเลไลเป็นพระผงพิมพ์ป่าเลไล หลวงปู่เลี่ยมวัดศรีบุญเรืองนะครับ วัดท่านเนี่ยอยู่แถวศรีนครินทร์นะฮะ นี่คือเกจิสายตรงเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่ภู วัดอินนะหลวงปู่ภูวัดอินนะครับ ผสมผงเก่าของหลวงปู่ภูนะฮะใครหาปู่ภูใช้ไม่ได้ เอาปู่เลี่ยมมาใช้นะฮะหาปู่เลี่ยมมาใช้นะครับ นะ องค์คตพ่อปานบางกระสอบ นะ รักเก่ามากนะครับรักเก่านี่ท่านดูนะครับ นะนี่ นะฮะ นะก็หลายๆชิ้นก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับนะมันสุดอยู่ที่ เราจะซื้อได้เท่าไหร่นะฮะนะอ่ะโอเค นะครับ อันนี้ วัดท่าถนน นะครับหลวงพ่อเดิมมาปลุกเสกนะฮะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เช่าแบบนี้นะฮะเอาไว้ศึกษาต่อยอด เหรียญหล่อแพงๆได้นะครับ นะ ว่าง่ายๆนะ ใครอยากหาหลวงพ่อเดิมใช้นี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่เป็นทางเลือกนะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นทางเลือกบอกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรูปหล่อ พิมพ์นิยมของท่านเนี่ย ท่านต้องจ่ายเกือบล้าน นะครับต้องจ่ายเกือบล้านนะครับนะ บอกเลยว่า น่าใช้น่าสะสมนะของแบบนี้นะครับอ้าว The last one มานะครับอันเนี้ย ผมดูว่าเก่ามากเลยนะ เนี่ย เนื้อดินเก่ามากนะครับเดี๋ยวก็เจอสำนักผมบอกเลยนะฮะไม่ยากนะพิมพ์แบบนี้ นะครับนะ โอ้ยดีไม่หักนะเนี่ยนะฮะโอ้โห นะครับนะ อ่ะ โอเค นะครับก็ ท่านเชื่อไหม หมดไม่กี่ตังค์เองเนี่ยนะฮะ เพิ่มเสริมทักษะความรู้ในการเดินหาพระนะครับผมบอกเลยนะหาความรู้เยอะๆนะครับอ่านหนังสือเยอะๆนะครับ นะ บางครั้งน่ะท่านไม่มีทางรู้หรอกวันหนึ่งเดินสนามไปท่านจะเจอกับพระอะไรนะครับ นะครับนี่ ทั้งเหรียญทั้งเนื้อดิน นะฮะ นะครับ นะ โอเคก็สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ติดตาม เพจเมฆสาธุพระเครื่องนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับพิมพ์คอมเมนต์พิมพ์ความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับนะฮะ พร้อมยอมรับคำวิจารณ์ทุกอย่างนะครับนะครับโอเคแต่ หมายเหตุไว้นิดนึงนะใช้ถ้อยคำที่สุภาพนิดนึงนะครับนะฮะโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเรา เตรียมตัวกลับกันแล้วกันนะฮะโอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ